เอาละครับวันนี้ผมจะพามาดูเป็นชุด control นะครับ charger 30 แอมป์กับอินเวอร์เตอร์ซูเออร์ 3,000 VA นะครับ วิธีการใช้งาน ต่อแผงก่อน คีบแบตนะครับ ในชุดเนี่ยจะมีที่คีบแบตสายคีบแบตให้พร้อมนะครับ วิธีการใช้งาน เปิดแบตเตอรี่ charger ตอนนี้ยังไม่ชาร์จนะครับ เห็นไหมฮะ ยังขึ้นรูปพระจันทร์อยู่แสดงว่าแผงเนี่ยยังไม่ได้ชาร์จไฟเข้าแบตนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์แผงโซล่าเปิดเพื่อทำการชาร์จนะครับ ชาร์จไฟลงแบตเตอรี่ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ติดแล้ว มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ผมจะมาลองทดสอบ เป็นสว่านนะครับของ Makita 710 วัตต์ กำลังไม่ตกนะครับ ใช้งานได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นหินเจียนะครับ ของ Bosch 720 วัตต์ ใช้ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหากำลังไฟไม่ตกนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามในคลิปได้เลยครับผม